โอ้ย รอเลยนี่แหละ3 1เนี่ย3 1 2นี่แน่หนึ่งทีนึงหนึ่งทีนึงดูดเลือดแรงๆเพื่อนเฉยตัน3 1 2วนอยู่อย่างเงี้ยแหละนี่แน่บอกเลยว่าแรงมากครับ ขอจะลองครับ ของแรงมาแล้วเว้ยนี่แน่ของแรงมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีกับพวกเรา Game Over Channel นะครับ ครั้งนี้ผมเข้ามาเล่น MCL กับเอก2คนนะครับก็อยากให้เห็นกันนะครับว่าเวลาเล่น MCL มันมันขนาดไหนนะครับ ก็เป็นการชิงแชมป์นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับ MCL นี่ถ้าเล่นได้แต้มสูงๆนี่มีโอกาสเข้าไปเล่นMPL ได้ด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้ผมก็เข้าไปถึงรอบชิงแล้วนะครับเลยตัดมาให้ดูรอบชิงเลยนะครับใน2รอบแรกเราก็ไม่ได้ดูกันนะครับ ใน2รอบแรกที่เราชนะมานั้นเราก็จะเล่น ใช้ฮีโร่ตัวเดิมนะครับมากับเอก2คนเองนะครับ เอกก็เป็นธงชาติสิงคโปร์นะครับผมธงชาติไทย ที่เหลือ3คนนี้เป็นคนอินโดหมดเลยนะครับก็น่าจะเป็นทีมเดียวกันนะครับโรดโรดโรดนะฮะทีมโรด โอ้โห ใช่โรดในไททานิกหรือเปล่านะครับโอ้โหไม่รู้นะครับ ก็ ทางฝั่งทีมเรา ก็จะมีผู้เล่นอินโด3คน นะครับก็จะเป็นผมกับเอกคนไทย2คนนะครับก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับใช้ภาษาธุรกิจเล่นกันแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัวเล่นใหม่นะครับเอาวีจง วีจงไม่รู้มันเรียกอะไรเรียกยากมากเลยผมเรียกอีจงแล้วกันนะอีจง นะฮะอีจงมันเป็นอะไรกับอีจันหรือเปล่าครับนะเพจอีจันนะกำลังดังนะช่วงนี้นะครับ ก็ ทางฝั่งเราก็จะเลือกเป็นวาเลียนะครับ เอกนี่ก็ จะเล่นเป็นเฟย่านะครับเป็นตัวโปรดของเอกเลยนะครับผมชอบเฟย่ามากนะครับ ฝั่งนู้นเอาเซเลน่ามานะครับตัวแสบตัว stun นะครับเซเลน่าแล้วก็ไฮลอสนะครับไฮลอสมาเป็นแท้งนะครับฝั่งเรานี่ธรรมดาสองรอบ สองรอบสองเกมที่แล้วเนี่ยฝั่งเราจะเล่นเป็นไฮลอสแต่ถ้าว่าทีมอื่นทีมนี้เขาเลือกไฮลอสไปแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไทเกียวนะครับดันเอกขึ้นมาก่อนนะครับ ดันเอกขึ้นมาก่อนนะครับส่วนผมจะเล่นตัวใหม่นะอีจองนะฮะอีจอง fighter นะครับโอ้โห ถือว่าดุดันและเหี้ยมโหดห้าวหาญมากนะครับก็ยังเล่นไม่เก่งนะครับก็มั่วๆไปนะครับ ก็อาศัย ฝึกมาบ้างนิดหน่อยในคลาสสิกนะครับก็พอจับได้นะครับก็ skill อีจงนี่ผมจะใช้เป็น312นะครับ312เราไปเล่นกันดูนะครับ โดด3นะครับ แล้วก็ damage 1แล้วก็2นะครับปล่อยพลังมังกรนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเพราะว่าเรา3เนี่ยกระโดด3เข้าไปมันจะมี skill stun ครับทำให้ศัตรู stun นะครับ3 1 2 3 1 2นะครับไม่ใช่1 1 3 3นะครับ ฝ่ายนู้นก็มาแล้วนะครับยูเรนัสครับกับ Xbox โอ้โห ตัวถึกๆอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ครับตัวใหม่ครับ ฝ่ายเรา MM ก็เป็นคารีนะครับฝ่ายนู้นก็เป็นเกนเจอร์โอ้โห รับรองรอบชิงวันสนุกแน่นอนครับโอ้โห บางอาทิตย์ก็ตกหลืบนะครับไม่ได้เข้ารอบนะครับแต่อาทิตย์นี้ก็ได้เข้ามาถึงรอบชิงเลยนะครับโอ้โหถือว่า เป็นโชคดีที่ได้ทีมดีด้วยนะครับเพราะทีมนี้3คนเขาเล่นค่อนข้างจะเข้าขากันทีเดียวนะครับ สองรอบที่ผ่านมานะถือว่าโอ้โหมันมากนะครับ เล่นกันแบบ ส่วนผมก็จะออกเป็นแนว support แล้วกันนะครับ จะช่วยดันให้คารีเกิดไปเลยนะครับเพราะว่าสองเกมที่ผ่านมานี่เป็น 1-3-1 นะครับ คือ วิ่งบน1กลาง3นะครับแล้วให้คารีเอา buff ไปเลย2คนเดียวนะครับ2 buff เลยนะครับผมก็อยู่เล่นล่างนะครับ ไปโซโล่กับเอกครับเอกไปบนผมไปล่างครับแยกกันไปครับเราเป็นนักสู้ตัวจริงครับ ไม่กลัวครับออกมีฟาร์มไปก่อนอันนึงครับตามสูตรครับผมครับ ไป นะฮะ คารีก็ ไปแล้วครับคารีก็ไปนะครับไปกับไทเกียวนะครับเก็บ buff นะครับเราก็คงจะไม่มี buff นะคราวนี้นะครับ โอเค ซุ่มก่อนครับซุ่มก่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ครับเราพยายามเคลียร์ creep ดันป้อมนะครับ โอ้ยมาแล้วเว้ยเอ็กบอกมาแล้วครับโอ้โหหลบหน่อยครับเคลียร์ creep แบบเน้น creep ครับเน้น creep เราสู้มันไม่ได้โอ้โหมันยิงไกลเว้ย เอ้ยเคลียร์ creep ก่อนนะครับใจเย็นครับ ถอยเลยถอยเลย พลังมังกรมาแล้วครับเนี่ย skill หนึ่งไว้ก่อนครับโอ้โหไม่เอาดีกว่าไป ไม่อยากเสี่ยงครับ เราเล่น safe ครับไป ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มครับฟาร์มครับนี่นะโอ้โหสวยงามครับคา วาเลียครับโอ้โหเซนาก็เอาคืนครับ 1-1ครับไม่เป็นไรครับเราฟาร์มไปก่อนครับ โอ้ย ไปเคลียร์ creep ครับโอ้มีประเด็นแล้วครับตรงนู้นครับ ต้องทะเลาะกันแล้วครับโอ้โห ไม่ใจเย็นใจเย็นเพื่อนมีเรื่องอีกแล้วเว้ยเฮ้ย เพื่อนมีเรื่องแล้วใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหไปช่วยไม่ไหวมันไกลว่ะโอ้โหนั่งรถทัวร์ไม่ทันไกลถอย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 จะตายแล้วถอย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  ถอยไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยโอ้โห โอ้โหมันดันยังเลยเว้ยโอ้โหมันกดผมหน้าดูเลยครับ Xbox ไม่เป็นไรครับเราใจเย็นครับ ใจเย็นครับอยู่หลังป้อมอย่างเดียวครับรักป้อมมากครับ รักป้อมนะครับรักตู่ด้วยก็ได้ครับรักป้อมทั้งป้อมทั้งป้อมทั้งตู่เลยครับช่วงนี้ อย่าพูดคำว่ารักตู่หรือตู่หน้าอย่าพูดคำว่าอะไรนะป้อมน่ารักนะครับ <laughs> หมดอนาคตเลยนะฮะพูดคำว่าป้อมน่ารักคำเดียวเนี่ยโอ้โหช่วงนี้กำลังดังครับ เอา โอ้โห มันเอาไปได้วะมันเอาไปกินไม่เป็นไรครับถอยครับถอยครับ เพื่อนเรียกครับโอ้โหยังไม่มี4เลยครับใจเย็นยังไม่เลเวล4ครับยังไม่มี ultimate ครับ นี่นะเอา4ก่อนเอา4มาก่อนได้4จะไปช่วยเพื่อนอึ๊บเนี่ยไปแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วใจเย็น แปลงร่างแล้วเป็นดราก้อนบอลเว้ยรู้จักดราก้อนบอลไหมเอ้ยนี่เฮ้ยนี่แน่ดราก้อนบอลเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดราก้อนบอลเว้ยเฮ้ยไม่รอดแน่มึงนะก่อนนะนี่เนี่ย3 1โอ้ไม่มี2วะ1ไปก่อน3 1โอ้โหถอยเลยถอยเลย เฮ้ยทำเพื่อนกูได้ไงวะไอ้กันเว้ยไอ้อะไรวะโอ้โหไม่ขยับวะ ช็อตครับต้องตั้งใจเล่นหน่อยครับไม่ไหวครับ โอ้ย เกมนี้ก็ยัง ไม่ถือว่ามีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากนะครับตอนนี้ป้อมก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะแต่มันฆ่าเราไป6แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ฆ่าเราไม่เป็นไรป้อมยังอยู่โอเคครับ ไปออกดูดเลือดก่อนเลยครับตอนนี้ไม่ไหวนะครับไป โอ้โหวิ่งสโลว์เหลือเกินเว้ยนี่แม่ง วีจงอีจง อีจงไป เร็วฮึบ ฮึบโอ้โหตรงกลางครับทะเลาะกันอีกแล้วเพื่อน มันตีกันอีกแล้วว่ะเฮ้ยโอ้โหไปช่วยไม่ไหวว่าไกลว่ะไอ้นี่ก็ดันว่ะ เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ย ไม่เป็นไรครับ เอาเล่นเหนียวครับเล่นลุงเหนียวครับ นี่ชิงแชมป์นะเว้ย มาเก็บคลิปเว้ย มาเก็บบัฟเราเว้ยแสบเว้ยไม่เป็นไรไปไป เอ้ยโอ้ยไม่ได้ว่ะมันจะเอาเราแล้ววะเฮ้ยถอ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 ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยไปก่อนวะเฮ้ยไม่ไหววะ ตายแน่ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยกลับมาครับกลับมาครับ ฝืนนี่ตายแน่นะพยายามอย่าตายฮะ ถ้าตายเยอะนี่ทีมนู้นจะเกิดทันทีนะครับผมก็พยายามไม่ตายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปดันป้อมไว้ก่อนครับ ไปปึ๊บ ปึ๊บกันป้อมไว้ก่อน หน้าที่ของเราคือกันป้อมครับ ดันป้อมไปครับ ไว้ให้3คนตรงกลางเขาลุยกันไปครับ เราเป็นหน้าที่ รักษาป้อมครับเฮ้ย ป้อมปากกลางของเราเคลียร์ปุ๊บเนี่ยแต่ว่า ตัวเนี้ยเคลียร์ creep ได้เร็วมากเลยครับโดยเฉพาะ skill หนึ่ง skill ที่1ครับ หมุนทีเดียวนี่หมดเลยเฮ้ยเอาอีกแล้วตรงกลางตีอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไปไม่ได้เลยเดี๋ยวโดด3ไปก่อน3 1ตาม step รอก่อนตรงกลางเลย3 1ไม่โดนเว้ยโอ้โหมันหลบไม่ได้เว้ย เฮ้ยโอ้โหไปไหนกันหมดเพื่อนโอ้โห ไม่เหมือนเราโดดไปตรงกลางตีนยังไงไม่รู้นะครับโอ้โหไม่ไหววะ ถอยก่อนเลยเพื่อนถอยถอย เฟย่าลงมาช่วยนะครับตอนนี้ แต่รู้สึกว่าจะสายไปแล้วนะครับตอนนี้ ไปกันหมดแล้วครับ ไปเกิดกันหมดแล้วครับพวกเราครับ ข้างบนครับข้างบนครับไม่เป็นไรครับ เราไปทำหน้าที่ของเราต่อครับ โอ้โหตอนนี้ตรงกลางพยายามจะลุมกันมากเลยครับตอนนี้ X บอกไปแล้วครับตอนนี้หน้าที่ของเราคือดันป้อมครับ สวยงามครับทีมเราเอาได้ครับ เซน่าตายไปแล้วครับโดนไทเกียวไม่รู้โดนลูกไหนนะอึ๊บแต่ดันป้อมครับ X บอกตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ตรงกลางครับ กลางของเราแล้วครับนี่นะเกิดมาเพื่อดันป้อมครับ ไปดันพี่ป้อมเนี่ยเว้ย ป้อมได้เกิดเว้ยเฮ้ยดันพี่ป้อมเลยอ่ะ หน้าที่ของเราครับ เลนบนเราก็ยังไม่แตกนะครับตอนนี้เราต้องเอาเลนมาให้แตกก่อนนะครับ นี่ถ้าป้อมมันแตกเราได้เปรียบครับโอเค เราก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับความกดดันก็อยู่ที่เขานะครับ โหแต่มันฆ่าเราไป11แล้วเว้ยเราฆ่าไป3ไม่เป็นไรเว้ยเราเล่นเหนียวเว้ยอาศัยเหนียว ใจเย็นครับใจเย็นครับ รอ late game มาครับเพราะว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยคารีถือว่าเล่นได้ดีมากเลยนะครับ MM ของเรา เฮ้ยอันนี้ต้องเป็นของเราครับไม่ได้ครับเฮ้ย เนี่ยผมจะพยายามไม่แลกครับผมได้แล้วหนีครับ เดี๋ยวเราไปการป้อมดีกว่าให้มันมาแล้วเว้ยเฮ้ย ครับ การป้อมไปก่อน เลนกลางมันไม่มีแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยไหมครับ นัดชิงแชมป์ต้องเล่นประมาทไม่ได้ครับ ไปครับ ช่วยครับ โหไกลเหลือเกินครับ เฮ้ยเอ็กบอกมันเอาป้อมกลางว่ะไม่ไหวต้องไปแล้วครับ ต้องเคลียร์ครับไม่ได้ครับ กลางนี่สำคัญมากเลยนะครับเนี่ยเอ้ยโอ้โห ไม่ไหวครับต้องไปช่วยเพื่อนนะครับเอ้ยไป มา เฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยเอาแปลงร่างเลยนี่เนี่ยดราก้อนบอลแซดเว้ยดราก้อนบอลนี่เนี่ยดราก้อนบอลแซดดราก้อนบอลแซดครับดราก้อนบอลแซดดราก้อนบอลแซดครับ3ครับ3 1 2ครับนี่เนี่ย จัดไปชุดใหญ่ชุดใหญ่ไปกระพริบชุดใหญ่ชุดใหญ่ไปไหนจ้าชุดใหญ่จ้าดูเลือดแรงจ้าอึ๊บนี่แน่โดนไปโอ้โหเกเจอร์นี่แน่ไปไหนจ้าสักทีสักดอกสิจ้าสักดอก จบไป แลกกันไปครับ1ชีวิต1กับ1ชีวิตครับ ถือว่ายุติธรรมนะฮะ โอเค คารีครับตอนนี้ เกมเราก็กลับมาดีขึ้นนะครับจากเมื่อกี้ก็ฆ่าได้เกือบหมดเลยนะฮะรอดไปแค่ตัวเดียวเองนะครับ ไป คารีเริ่มฟาร์มนะครับตอนนี้ ต่อ2ต่อ3นะครับฆ่า2ตาย3ช่วย3ครับ ถือว่าโอเคครับ ไป ป้อมตอนนี้เราไป2แล้วนะครับมันไป1ครับไม่เป็นไรครับ เราใส่ลูกเหนียวครับ ไม่มันอยู่ในป่าเว้ยถอยถอยเพื่อนถอย ใจเย็นเอามาละมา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 เอ้ยโชว์หน่อยนี่เนี่ย นี่ ครับโชว์หน่อยเฮ้ย เอ้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาบัฟสิโอ้ย เลยหน้าแปลงมังกรวะมันก็ตายแน่เว้ยนี่เนี่ยเจอหมุนมังกรหมุนมังกรหมุน3 1 2ไหม1 2เต็มเต็มครับ ถอยครับถอยครับถอยครับ ได้แล้วถอยครับ อยากได้เต่าอ่ะเฮ้ยเอาแม่งเลยเนี่ยเอ็กบอกห้าวเว้ย เอาเร็วเรียกเพื่อนแล้วครับมา เอามัน เอามันเอามันมาล้อมหน้าล้อมหลังนี่เนี่ยโอ้มันหลบไม่ได้เว้ยไอ้ห่าเอ้ยเอาโอ้เอกเร็วไม่ถึงเว้ยกลับมาฝั่งนี้ก่อน โดน3ก่อน3นี่เนี่ยตันมันก่อนนี่เนี่ย ตันมันไปแรงเว้ยแรงแล้วเว้ยนี่เนี่ยหมุนดิหมุน ดูดเลือดเว้ยโอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวก็ไม่ไหวจะเคลียร์ครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับเราตายฮะเพื่อนเราฆ่าได้โอเคครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับฮีโร่ตัวใหม่นี้ก็ มาแล้วครับเราได้ item อีกอันนึงแล้วครับ ดูดเลือด2นะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้คารีเริ่มเจ็บแล้วครับ คารีครับคารี คารีโอ้โห ไม่น่ารอด คารีครับ เอกบอกมันไปไหนวะ โอ้โหมันรอดครับโอ้โห เอกบอกนี่สุดยอดครับแมวเก้าชีวิตจริงๆเลยมึง รอดไปได้ครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เกมเราเริ่มกลับมาแล้วนะครับความรู้สึกของผมเป็นอย่างนั้นนะไป เฮ้ยเราเล่นอาศัยเหนียวไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยคารีเริ่มมาแล้วครับเพราะว่า MM ตัวนี้เล่นดีมากครับ เป็นเด็กอินโดนะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ไป เคลียร์ครับเคลียร์ครับ เคลียร์ครับ วันนี้ต้องฟาร์มก่อนครับ อยากได้ของหนักๆครับอยากได้ของหนักๆครับ เอ้ยยาโอ้โหมันเอาของเราไปอีกแสบจริงเลยเอาดีไหมเนี่ย นี่มันไส้ว่ะนี่แน่นี่แน่ เคลียร์คลิปครับดันครับโอ้โห มันเอ็กบอกต้องไปนะครับดูท่าทางครับนี่ครับดันครับ ตรงกลางจะแตกแล้วครับ กลางสำคัญกว่าริมนะฮะตอนนี้ ไปล่างไปแล้วครับ แผนกดันป้อมครับเรามีหน้าที่ดันอย่างเดียวครับเกิดมาเพื่อดันป้อมครับ ดันป้อมนะครับไม่ใช่พี่ป้อมนะฮะ เฮ้ยหมายเลยครับดราก้อนบอลแซดครับอยู่ไหนวะตามมันโอ้อยู่ไหนวะตายไปแล้วดราก้อนบอลแซด เอาแม่งเลยดราก้อนบอลแซดนี่นี่แหละนี่แหละนี่3 1 2ไปเลยนี่แน่ นี่ ไม่ไหววะ ไปลึกจัดถอยมาถอยมาเอาใหม่เอาใหม่สตันไปทีนึงนี่แน่โอ้โหเอาป้อมไว้ป้อมไว้ โอ้โหไม่ไหวเว้ยโอเคถอยเพื่อนถอย อยากได้หลอดเว้ย เคลียร์ครับ เคลียร์ให้เพื่อนครับเราแผนกดันป้อมครับ ดันไป ไป ลงมาครับลงมาครับ ลงมาดันครับตอนนี้ นี่อยากได้หลอดมากเลยนะครับตอนนี้ครับโอ้โห ดูจากหลอดแล้วเนี่ย จะได้จบครับ ยากยาก เซน่าแหม เซน่าตอนเปิดเกมมานี่เล่นดีมากเลยครับตอนนี้ก็จะเริ่ม drop ลงไปแล้วนะครับ ช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนหน่อยครับ มามังกรเลยครับมาถึงมังกรก่อนเลยครับ ใส่มังกร ใส่มังกรก่อนเลยครับนี่แน่ เราต้องสกัดเซรีน่าไว้ครับสกัดเซรีน่าไว้ ไปนะครับ มาให้มันมาต่อครับเซรีน่าครับ ดันมันออกไปครับ นี่แน่นี่แน่โอ้โหคารีสวยงามมากครับ ดันนะครับ โอ้โหสุดยอดครับเพื่อน คารี โหดจริงครับ พูดอะไรครับไม่เข้าใจครับมาแล้วครับเซน่าครับโอ้โหกล้าเข้ามาเนาะ อยู่ขนาดนี้ ยิงวืดครับไวน่าครับจอมวืดครับตอนนี้ ถอยครับถอยนะครับไม่ไหวครับได้แล้วถอยครับเดี๋ยวตายฮะมันเอา counter attack ครับ เฮ้ยเฮ้ยต่อครับตัดครับตัด buff ครับตัด buff ฟาร์มช้าเหลือเกินครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมีดฟาร์มด้วยนะครับมันเลยฟาร์มช้ามากเฮ้ย เฮ้ยแต่มังกรมันเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่หมุนไม่อยู่ตรงนี้แหละหมุนไม่เนี่ยมังกรเนี่ยหมุนไปหมุนไป มาแล้วไว้3 1 2ไว้เฮ้ยรอรอรอ เฮ้ย รอเลยนี่แหละ3 1นี่3 1 2นี่แน่หนึ่งทีนึงหนึ่งทีนึงดูดเลือดแรงๆเพื่อนเฉยตาม3 1 2วนอยู่อย่างเงี้ยแหละนี่แน่บอกเลยว่าแรงมากครับ ขอจะลองครับ ของแรงมาแล้วเว้ยนี่แน่ของแรงมาแล้วนี่แน่ ไม่ยอมครับไม่ยอมโอ้โหโดนสวนครับ หน้าหงายเลยฮะ <laughs> เอามันเพื่อนเอามัน โอ้โหเมื่อกี้นี่มันจริงๆเลยนะครับหมุนปั่นนี่แบบดูดเลือดตืดตืดเลยฮะ <laughs> ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับโดดไปตรงกลางแบบนั้นนะฮะ เวลาแก๊งนะ3 1 2ผมก็จะเล่นออกแนวบ้าระห่ำไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วก็จะตายง่ายหน่อยนะครับ ถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยเขาได้แล้วเขาจะถอยครับถอยแล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสมในการจู่โจมนะครับ อย่าเล่นแบบผมนะฮะผมมันบ้าระห่ำฮะ แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมที่ดีก็โอเคครับเราตายแต่เราก็คุ้มฮะ ไปนะครับ เนี่ยครับก็จะให้คารีเก็บ buff คนเดียวนะครับคารีเกิดคนเดียวนะครับ
こそ覚えるが、彼の写真なんて疑ったりはしない。
ไปดูดีครับ จบครับเกมนี้ครับเราจะต้องได้แชมป์ครับ สัปดาห์นี้ต้องเป็นแชมป์ของเราครับ เพื่อนเฮ้ยเอามาเลยโอ้โหรอด้วยสิวะ โอ้ยเดินช้าจริงเลย แปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วนี่แหละแปลงร่างมันเลยลุยครับลุยครับหมุนวนๆครับวนๆครับ วนๆครับ3 2 1ครับตันครับนี่แน่บอกแล้วครับไม่เหลือครับผมไม่ไหวว่าป้อมยิงถอยก่อน โอ้โห เลยนี่วะ มีตัวนึงไว้เอาป้อมครับไม่เอาครับผมไม่เอามันนะเอาป้อมครับผมเอาป้อมครับเอาแชมป์ครับโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ได้แชมป์จนได้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ โอเค เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ สำหรับเกมนี้ใครอยากลองเอาตัวนี้ไปเล่นก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับอวีจงครับ วีจงฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องมีทีมดีๆด้วยนะครับ ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ได้แชมป์ไปนะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุกนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้แชมป์รายประจำสัปดาห์เหมือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ